จ้า วันนี้มาดู ว่าแม่เจ๊กมีเมนูอะไรขายมั่งจ้า วันนี้
ฮัลโหล
เมนูขายนะจ้า เยอะแยะเลยจ้า
กำลังครบครับ ครับ กำลังออกไป ครับ
มีห่อหมกปลากาย ห่อหมกไทย
ครับ ซื้อมะละกอเท่าไหร่ครับ
โอ้ย กล้องก็ได้ใช่ไหม อยู่ดีๆ ให้ก็บ่เป็นเนาะ กล้องก็ได้ ขาตั้งก็ได้ สวัสดีค่ะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่แม่
ชุดละ 30 จ้า
น้ำยาปลาเจ๊
จ้า ขอบคุณจ้า ห่อหมกปลาจีน ห่อหมกลาว ห่อหมกไทย ห่อหมกปลากาย ห่อหมกไทย ลาว ห่อหมกไทย ไปจ้า
เอาหยังล่ะบ่
ผัดเผ็ดปลากาย เผ็ดปลากายอร่อยเด้ มันบ่มีก้าง กินง่าย
นี่บ่
จ้า อร่อยนะจ้า ลองชิมไหม
สองถุงครับ
จ้า ทอดจ้า ทอด
แม่ ผู้นั้นแล้วลืมหมกเด้นี่
เอ้า
ที่จะว่าเรายืนซื้อปลาอยู่นี่แล้วไปกระโดดแล้ว
อ้าวซื้อปลาแล้วก็บ่เอาให้ข่อยเนาะ
มันจ่ายเงินกันหรอ
บ่แล้ว
ไปแล้ว
แบ่งพันกับลูกสาวข่อยบ่ทันได้มาอั่น ทอนบัดนี้เออออกขายก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอก อื้อ ลืมก็บ่ต้องกินละ หันหลังให้กันอยู่แค่นี้หนึ่ง ลูกสาวข่อยมันย่างไปซื้อชมพู่นี่เด้ก็เลย ถาเงินทอนนำมัน แล้วว่าให้เพิ่นซื้อแนวอื่นก่อนเพิ่นก็ซื้อปลาก็ร้านอยู่ตรงข้ามกันหนึ่งเนาะบ่ได้ว่าอยู่ไกลเนาะ ข้อยก็มาหันมาขายของให้ลูกค้าเพิ่นข้อยก็ลืม บ่อยู่ลูกมันก็ขี้ลืม มันขี้ลืมกว่าข่อยเบิดเด้อลูกข่อย <laughs> มันก็บ่ว่าอั่นขาเอาไหนเอาให้เพิ่นเด้ ข่อยว่าข่อยลืม มันน่ะลืมเก่งกว่าข่อยอีก เดี๋ยวนี้ข่อยนั่นแหละตัวสมองข่อยบ่ค่อยปานนั่นปานใดแล้วมัน เฒ่ามาแล้วมัน เฒ่ามาแล้วแล้วมันก็ลืมดีดี ต้องพยายามตั้งสติคือหยังตัวเฮ็ดเวียกก็ได้ ย้านลืมนั่นลืมนี่ห่างเที่ยน อันย่างไปเอาหยังเนาะต้องกลับมาตั้งหลักใหม่ ไอ้ยุ้ยแม่บอกว่านั่นอย่าลืมมันอันนั้นเพิ่นนั่นซื้อปลาอยู่แล้วลืมบ่เอาของจ้อยไปเลยซื้อปลาแล้ว
จ่ายเงินไป ก็แล้ว
เออ เออก็อยู่ใกล้กันแค่นี้ก็คิดบ่คิดว่าเราสิลืมเนาะเออ
ไปแล้ว
นายเอาออกขาย
มันเพิ่นจ่ายเงินเจ้าแล้ว
เอาออกขายเออลืมก็บ่ต้องกินละ อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ลืมข้อยก็เลยสิงงงึดหลายเออไปซื้ออยู่บวงอยู่ไกลเนี่ยก็ไกล <laughs> อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้
เอาน้ำมาล้างไว้นี่
อ่ะ จับเวลาให้ได้ฮะใน8 นาทีเราบอกไง ให้ได้ 8 นาที
เอามันก็มีเวลาอยู่นี่
เบิ่งบ่เห็น
เอ๊ะ อันนี้6 นาทีครึ่งแล้วนี่
เออ ตี ตี มันทันได้6 โมงอยู่ติเลยนี่
อะไรเนี่ยไม่ใช่เวลานะมันว่าแม่นนาฬิกานั่นเวลาที่ว่าแม่ไลฟ์สดน่ะแหม
เออ
ว่าแม่นนาฬิกา เขาจับเวลานั่นน่ะเบิ่งหม้องนั่นล่ะ
อืม
อัน6 นาที
ไม่ได้จัก10 นาที
ย่างไปย่างมาไปได้บักม่วงน้อย แม่ใหญ่เฒ่าเฒ่า อั่น นั่งขาย
เออ อั่นผู้เฒ่าเขาเก็บมาขายมันถูกเด้
ว่า บ่ว่ามาทุกมื้อพู้นน่ะ คือไม่เห็น แสดงว่าสวย โลละ30 บาท แม่ใหญ่นั่นขาย40ย่างไปเห็นซื้อ ก็เลยซื้อไว้
ส้มผักเขาขายถุงเท่าใด5
สองมื้อ
บาทหรือ10 บาท
10 บาท
ถุง10 บาทเลย
บ่แม่น20
เฮ้ยหาเว้า
ทุกมื้อนี้บ่มีดอก
10 บาทก็พอขายอยู่เด้ก็ตอนนี้ต้นหอมมันก็ถูกแล้วกะหล่ำก็ถูก
10 บาทนั่นล่ะ
กะหล่ำก็ถูกต้นหอมก็ถูกแล้ว
เลาเฮ็ดสะอาดอยู่แม่นส้ม
เราคือซื้อใบตองไว้หลายแต่เราไว้แต่ห่อขนมเทียนบ่
สิแม่นตั่วเฮ็ดขนม
มื้อนี้สิสั่งใบตองเขา ยายน้อยสิโซสั่งใบตองบ่มื้อนี้ บ่มื้ออื่นสิโทรสั่งบ่ สั่งให้นำแหน่เด้อ สิได้บ่ต้องโทร อ๋อเอาซุมื้ออยู่แล้วบ่ได้สั่งยาก เดี๋ยวให้ยืมมันโทรเอาว่าซั่น เพราะว่ามื้อนี้ข่อยมีอยู่เด้ก็ว่าเอาเจ้าสิโทรสั่งเอามื้ออื่นเด้ เออ บอกว่าพรุ่งนี้เอาสินะเดี๋ยวให้ยุ้ยมันโทรสั่งบอกแล้ว ว่ามื้ออื่นเอาใบตองอยู่เด้อมันสิโทรโลดมันจะได้บ่ลืม มื้ออื่นเอาใบตองให้แม่แล้วแน่เด้อ แม่เราเอาใบตองอยู่เด้อก็ว่า เห็นว่าขายดีก็ให้น้อยหน่อยดอกใบตอง100หมู่บ้าน เห็นว่าขายดีก็ให้น้อยหน่อยดอกใบตอง แบ่งขายให้ ใจดีแบ่งขายให้ก็เจ้าไป30 บาทจังหากเด้ เราขอซื้อลูกค้า 2,000 <laughs> ขายแล้ว2,000 ขาย30 บาท
ห่อกับหยัง
เอ้ย ฮ้อน ใส่ทั้งกับทั้งหยัง
ชมตลาด
เป็นหยังคือบ่ใช้กล้องหลัง เป็นหยังคือบ่ใช้กล้องหลัง
<laughs> จาก
เราจั่งเห็นข้างหน้า
ลูกค้ายังไม่มาเลยจ้า
จับกล้องหลัง
เงียบคือหยังนี่ตลาดเดี๋ยวนี้ก็ได้
จับกล้องหลัง
ย่านมันเหลียวบ่เห็น เรายืนซื้อปลาเราไปเฮ็ดกินเอาเอง <laughs> โอ้ยซื้อของกันอยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็แต่ลืมกันวะนี่ บ่เอา ซื้อของบ่ตั้งใจซื้อเอาก็ดอก ไข่หมกลาว ผัดเผ็ดปลากายก็มีเด้อผัดเผ็ดปลากายก็มี ผัดเผ็ดปลากายอร่อย กล่องใหญ่50กล่องเล็ก30จ้า นั่นน่ะได้แต่ทุนดอกน่ะก็ได้ค่ากล่องก็บ่ได้จ้อยค่ากล่องก็แพงมาเฮ็ดเอาน้ำมันมาซื่อๆว่าน้ำมันมันแพงก็เลย เฮ็ดเอาน้ำมันมันมาไว้ทอดปลาขายซื้อพอดีนะ40ก็40
ผัดเผ็ดปลากาย
เผ็ดปลากายใส่กระชายหั่นอร่อยนะจ๊ะกินง่ายไม่มีก้าง ได้กินแล้วจะติดใจอยู่นะหอมผัดเผ็ดปลากายนะ บ่มีผู้เฮ็ดดอกกันให้เฮ็ดให้เขาเจ้า กินเขาเจ้าจั่งสิติด เคยกิน หาให้กินคือจั่งอั่นปลาร้าทรงเครื่องนั่นล่ะ <laughs> ซื้อไปกินนี่แซ่บติดใจ บ่คืออยู่กรุงเทพเด้เฮ็ดหยังขึ้นเขาเจ้ารู้จักเบิด เฮ็ดหยังขึ้นเขาเจ้ารู้จักเบิดได้ขายเบิดเด้กินบ่เป็นเขาเจ้าบ่เคยกินปาน ทางยโส เลาไปเฮ็ดงานแล้วว่าเลาไปเฮ็ดงานแล้วเลาสบายแล้ว <laughs> ขายปลาแล้วเมื่อยอั่นม่อม พ่อมึงอยากอั่นกินอั่นพุงปลาข่อหัวปลาข่อใส่ห่อหมก ยุ้ยก็เลยซื้อเลา เนื้อก็สิเอาไว้ท่าเฮ็ดแกงส้มขายก็ได้เนื้อ หักหัว หัวกับอันนั้นน่ะ เอามาเฮ็ดขายมันบ่ได้กำไรดอก มื้อนี้วันเสาร์บ่แม่นบ่ วันเสาร์ปกติ
มื้อนี้วันเสาร์เด้อมื้อ
ปกติคนหลายหลายขายดีดีในวันเสาร์เนาะเดี๋ยวนี้โอ๊ย
มันคืนจ้า
จักวันหยังเป็นวันหยังบุ
มันยังกะทางเป็นอาทิตย์
เออวันหยังก็เงียบคือเก่า
เป็นอาทิตย์แล้วเงียบ
เออ แต่ว่าขายของเดี๋ยวนี้บ่ได้ฮู้วันดอกแล้วแต่สิเป็นวันหยังวันหยัง <laughs> เฮ็ดปกติ
วันธรรมดา
เออ ผัดเผ็ดปลากายแซ่บๆเลยน่ะผัดเผ็ดปลากายบ่มีก้างกินง่าย อันนี้ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูสับ เอาจักถุง เอ แกงคั่ว สับปะรดมีเด้อแกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่ จ้า70 บาทค่ะ
ใช่
แกงไก่ใส่เส้นร้อนเส้นร้อนขายก็ย้านตักลำบาก <laughs> แกงไก่ใส่วุ้นเส้นแหม
เอาก็ซ่อมตัว ก็ซ่อมตัก
เออ
เส้นใส่ถุงก่อน
คือสิให้ยากนะตักยากนะ
เอาซ่อม ซ่อมซ่อนใส่ถุงซะก่อน
นะจ๊ะ
ค่ะ ผัดหยังกัน
ผัดเผ็ดปลาดุกอันนี้ผัดเผ็ดปลากาย
ผัดเผ็ดปลาดุก ปลากาย
ปลากายบ่มีก้างอะกินง่ายใส่กระชายหั่นคือกันเออใส่กระชายหั่นเหมือนกันอร่อย
ปลากายจ้ะ นักบาท 30 จ้า โล10 บาท
ขอบคุณจ้า ผัดให้ลูกค้ากินได้ติดใจปลากายมัน บ่ได้มาต้องมาเปลืองน้ำมันทอด <laughs> บ่ต้องมายากทอด หลาย ไปซื้อพริกไทยอ่อน
ขายประสาน
ซื้อพริกไทยสดมาใส่ไหม
สื่อเนี่ย
พริกไทยซอน ไทยอ่อนนะ
โตลุงขาย50
เพราะฉะนั้นโต้รุ่งขายได้ราคา
ขายโตลุงไป
ไปหาที่ขายโต้รุ่งยามแลงวะ ยังบ่ได้ตื่นตี 2
ถุงละ40ก็พอแล้ว
เออโต้รุ่งขายได้ราคาอยู่นี่30 บาทยัง ซื้อกันยากอยู่จั่งซี้ บัดไปซื้อโต้รุ่ง40 50ก็ซื้อเด้40 50 บาทก็ซื้อกินติ <laughs> แปลกอยู่เด้เนาะ ว่าก็ได้ ไป
ขนโตขนเปะ
โต๊ะอันนั้นแล้ว
โตทับสองโตไปแล้ว
โต๊ะอันนั้นกลางอะนะ เอาโต๊ะพับก็ได้ โต๊ะพับกลางง่ายๆก็ได้ โอ้ของขวัญปีใหม่ติน่ะ <laughs> คนมายามกัน มาต้อนกันของขวัญ อะไรจ้า มื้ออื่นก็สิส้มบ่ มื้ออื่นก็สิส้มบ่ปลาส้มมื้ออื่นมันสิบ่ส้ม อากาศร้อนร้อนมันก็ คืนสองคืนส้ม อากาศบ่ร้อนมันก็ ส้มปลาจีน
แม่น
ก้างมันใหญ่บ่แม่นก้างฝอยเด้บ่แม่นปลายี่สกเด้ ปลา ก้างมันใหญ่บ่มีก้างฝอยมันเนื้อหลายอยู่ ปลาตะเพียนตัวแห่งก้างหลาย ก้างฝอยมันหลาย
ก็เห็นอยู่แล้วว่าเอาผ้าลง อันสวยลงมา
ไหนจ้า
หมกยำคะนี่หมก
หมกปลากายหมกไข่หมกลาวหมกปลาจีน
อันนี้หมกเนี่ยอันนี้เอาหมกนี่ค่ะ
จ้า30 บาท
มีอะไรสด
แกงใส่กะทิสายบัวใส่ปลาทูอันนี้แกงถั่วสับปะรด ใส่หอยแมงภู่
แซ่บแปลก
แกงสับปะรดใส่หอยแมงภู่ ยุ้ยเธอเห็นผัดเปรี้ยวหวานใช่ไหมโอ้ยเธอไม่เอาออกไปขายเลย
เท่าไหร่คะ
60 บาทจ้า ผัดเปรี้ยวหวานไหม สามถุง มันคือสามถุงอะเปรี้ยวหวาน แซ่บคือหยังนี่ครับเปรี้ยวหวาน อร่อย ปกติวันเสาร์คนหลายคือหยังนี่เดี๋ยวนี้เงียบ
อ๋อนี่6:30
อู้บักขามเทศไหมยุ้ย ยายเราซื้อมาใส่ขามเทศจะมาเป็นตะหวานแต่พวกนี้
แล้ว
มันงามงามแดงแดง คุณยาย คุณยายซื้อมะขามเทศมาจากไหน
ข้างบนน่ะ
ข้างบนนี่เหรอ โลเท่าไหร่
ขวามือ อันนี้80 บาท
ใน80 บาทโลนึงมั้งนั่นน่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าเขาฉีดยาหรือเปล่า
โอ้สวยเนาะ
ถ้าก็สวย
สุกแดงวะนะ
พอดีแฟนชอบกินอุ้ยลูก
เออ
แฟนชอบกิน
ค่ะ น่าจะหวานนะแดงดี
จะรู้สึกจะถูกกว่าข้างทางของฉันอยู่ บ้านฉันออกใหม่ๆ120
แสดงว่าโลนึงนั่นแหละ80 บาท
เนี่ยโล
ครึ่งโล40ไปยุ่งเทพแพงๆตัว กรุงเทพแพงๆคือหยังครับครึ่ง
แม่นั่งผู้เดียวเลยบ่ชวน
ครึ่งโลร้อยบ่เดียวบ่นั่งผู้เดียวดอกนี่มึงขึ้นมานั่งไอ้ตัวนั้น <laughs> มีว่างอยู่จ้านั่งไหม <laughs> หมกปลาปึ้งน่ะหมกแซ่บคือหยังเนี่ยน่ะ บ่หมกเยอะหมกอยู่บ้านอาตุ่ม <laughs> พากันญาติกันว่าซั่น <laughs> หมกลาวหมกปลาปึ้งแซ่บ
แล้วแรกแน่กูมีเงิน
แพงหยังอ่ะ
อ่า
โอ้ยกูก็บ่มีคือกันน่ะเอิ้นยุ่ยแลกให้เรา ยื้อกันเห็นผักอีเลิศซื้อผักอีเลิศให้แม่เด้อ ถ้ากันเห็นผักอีเลิศไหม ต้องซื้อไว้ซะก่อน บ่กล้าซื้ออันหอยขมมันบ่แกงคั่วหอยขมน่ะ
เออมีเรื่อย
อันคันซื้อไปแล้วบ่มีผักอีเลิศคือมื้อนั้น หาเบิดตลาดก็บ่ได้ผักอีเลิศ ไปเก็บเอาอยู่หน้าบ้านจนว่าเหียน ได้น้อยเดียว ต้องซื้อผักอีเลิศซื้อผักขาไว้ซะก่อนจั่งสิซื้อหอยขมนั่นแหละ แกงคั่วหอยขม แกงกินน้ำแกงเอามาขายน้ำถุงละ50 บาทลูกค้า เงียบจังเลย ค่ะ นี่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามให้แม่เจ๊กหน่อยนะจ๊ะ ให้กำลังใจคนแก่หน่อยนะจ๊ะ กดติดตามแม่เจ๊กชาแนลให้หน่อยนะคะ ขอบคุณจ้า